ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราพบกันวันนี้ สืบเนื่องจากว่า ช่วงที่ผ่านมานี้ผมคุยกับท่านเรื่อง พันธุ์ข้าวใหม่ สิบสายพันธุ์นะฮะ พันธุ์ข้าวใหม่สิบสายพันธุ์ ซึ่ง ก็ต้องเรียนย้ำกับท่านผู้ฟังผมสรุปย่อให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปีนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวนั้น ก็จะขอขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์นะฮะ สิบสายพันธุ์ ก็จะมีข้าวหอมกขหนึ่งศูนย์สามคือหอมชัยนาทเจ็ดสองกขหนึ่งศูนย์เก้านะหอมคลองหลวงเจ็ดสอง นะแล้วก็กข หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะหอมพัทลุงเจ็ดสองนี่เป็นข้าวหอมนะฮะ ข้าวขาวพื้นแข็ง ก็จะมีกขหนึ่งศูนย์ห้าหรือเจ้าพระยาเจ็ดสอง นะกขหนึ่งศูนย์เจ็ด พิษณุโลกเจ็ดสองนะครับ ทีนี้ไปข้าวเหนียวฮะ ข้าวเหนียวก็จะมีพันธุ์ ที่ชื่อว่า กขยี่สิบสี่หรือสกลนครเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็กขยี่สิบหก นะเชียงรายเจ็ดสอง ข้าวไร่ ก็จะมีหอมหัวบอน ส สามสิบห้า หรือกระบี่เจ็ดสองนะครับ ข้าวญี่ปุ่น นะครับก็จะมี พันธุ์ที่ชื่อว่ากขจจานหนึ่ง นะครับ แล้วก็ข้าวสาลี ก็จะมีพันธุ์ที่ชื่อว่ากขสเสือหนึ่ง นะฮะหรือเสมิงเจ็ดสอง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า อันนี้ กรมการข้าวก็พยายามคง นะฮะความเป็นกขไว้ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่า มีชื่อกำกับ นะครับ ทีนี้ลงท้ายด้วยคำว่าเจ็ดสอง เจ็ดสองก็คือเนื่องในปี มหามงคลเจ็ดสิบสองพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับก็เลยเป็นตัวเลขเจ็ดสองอันนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าวที่จะออกมา ทีนี้พูดถึงพันธุ์ข้าวเนี่ยนะฮะ เขาก็ กำหนดว่าพันธุ์ข้าวที่ผมเอ่ยถึงเนี่ยนะฮะ ก็จะ ออกมานะครับ ออกมาที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้นำ ไปใช้กัน ก็คงจะต้องรอไปถึงถึงช่วง ประมาณสัก ไปปลายปี นะฮะที่จะ ให้พี่น้องเกษตรกรได้นำเอาไป เพาะปลูกกัน ในอนาคตท่านก็ลองติดต่อกับกรมการข้าวดูก็แล้วกันนะครับว่าในแต่ละสายพันธุ์ท่านอยู่แต่ละท้องที่ นะฮะที่เกี่ยวข้อง กับข้าวที่เราจะปลูกนั้น ท่าน จะ มีพันธุ์ให้ได้เมื่อไหร่แต่ถ้าผมเป็นชาวนานะ ถ้าผมจะปลูกข้าวหอมผมจะปลูกข้าวพื้นแข็งจะปลูกข้าวสาลีข้าวเหนียว ผมจะรีบ ไปที่สถานีวิจัย พันธุ์ข้าวที่บ้านเราเรานะฮะ ที่สถานีข้าวที่อยู่บ้านเรา แล้วก็รีบ ไปขอจับจองเป็นเจ้าของไว้ก่อน และตั้งปณิธานกับตัวเองว่า พันธุ์ข้าวที่เราได้มาใหม่เนี่ย เราจะเมื่อเอามาปลูกเนี่ยเราจะคงสภาพพันธุ์เนี่ยนะฮะ ให้ คงอยู่นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมายความว่าไง หมายความว่าพันธุ์ข้าวที่เราไปรับมาเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่าพันธุ์ขยาย นะข้าวก็จะมีเมล็ดพันธุ์คัด นะนักวิชาการจะคัดเลือกมานะฮะแล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์หลัก นี่ ก็ยังอยู่ในสถานีอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นเมล็ดพันธุ์ขยาย ก็คือที่เขาจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะนำไปปลูก คราวนี้หลายคนบอกโอ้ยไม่ต้องห่วง ฉันมีอยู่แล้ว อ่ามีอยู่แล้วมียังไง เอาก็บอกว่าคราวที่แล้วที่ฉันปลูกไง พอเกี่ยวเสร็จแล้วส่วนหนึ่งฉันก็ส่งไปลงสี ไปสีข้าว นะไปขาย แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ฉันก็ เก็บไว้ทำพันธุ์ นี่นะครับพี่น้อง มันจึงเป็นสาเหตุที่ คุณภาพของข้าว ลดลงเรื่อยๆนะฮะคุณภาพของข้าวเนี่ย เริ่มลดลง เพราะอะไรครับเพราะว่าพันธุ์ที่ท่านปลูกอยู่มาช้านานแล้วเนี่ย นะมันกลายไปแล้ว มันกลายไปแล้ว คุณสมบัติดั้งเดิมเนี่ย มันแทบจะไม่มีแล้ว แต่ถ้าเผื่อว่า พี่น้องปลูกข้าวทุกครั้ง เรารู้ว่าต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าว ที่จะไว้ทำพันธุ์ในฤดูต่อไปเท่าไหร่ แล้วเราแปลงแบ่งแปลงนามาสักแปลงหนึ่ง แล้วแปลงนั้นน่ะ เราดูแลพิเศษหน่อย ไอ้คำว่าพิเศษหน่อยก็ไม่ได้แปลว่า พิเศษอะไรมากมายแหละครับ เพียงแต่ว่าถ้าแปลงอื่นเราก็ปลูก นะเราก็ใส่ปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ ถ้าเป็นนาดินเหนียว นะครับถ้าเป็นนาดินทรายก็ สิบหก สิบสอง แปด สิบแปด สิบสอง หก หรือจะเป็น สูตร อะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็น สิบหก แปด แปด นะขอให้มีตัวท้าย คือโพแทสเซียม เข้ามาด้วยถ้าเป็นนาดินทรายนะครับ แล้วเราก็ใส่สองครั้ง นะใส่ตอนตกกล้าหรือว่า ปักดำหนึ่งครั้ง แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนข้าวตั้งท้อง ซึ่งข้าวตั้งท้องเราจะใช้พวกยูเรีย เนี่ยถ้าเป็นข้าวกอขอเนี่ยนะเราจะใส่สามครั้ง ใส่รองพื้นใส่ตอนแตกกอ นะอันนี้ก็สูตร สิบหก ยี่สิบอะไรที่ว่า นะครับ แล้วก็ไปใส่ตอนข้าว ตั้งรวงหรือตั้งท้องคือมีรวงแล้วแต่อยู่ในในต้นยังไม่โผล่รวงออกมาก็เรียกข้าวตั้งท้องนะครับ แล้วก็ใส่ไป นะ เราก็ดูแลเหมือนปกติเพียงแต่ว่า ไอ้แปลงไหนที่เราจะไว้ทำพันธุ์เนี่ยนะครับ พี่น้องจะต้อง คอยดูแลอย่างนี้ ในขณะที่ปลูกไปเอ๊ะข้าว กอไหนนะ มันแตกกอมาผิดปกติเขา ถอนออก นะอันนี้เราเราไม่ได้ ปรับปรุงพันธุ์นะเรา จะคงพันธุ์ให้ดีไว้ ข้าวต้นไหน ชาวบ้านส่วนใหญ่ ในแปลงของเราเนี่ย มันยังไม่ออกรวงเลย ไอ้นี่ออกรวงมาก่อนเขาเราก็ถอนไอ้พวกออกรวงเร็วกว่าชาวบ้านเขาออกไป แสดงว่ามันเป็น ข้าวเรือข้าวปน ที่อยู่ในแปลง นะครับหรือว่ามันกลายไป อ่าทีนี้พอเขาออกรวงกันส่วนใหญ่แล้ว เอ๊ะไอ้มีบางต้นยังไม่ยอมออกกับเขา ถอนออกเหมือนกันครับ นะฮะอ่าวันนี้เริ่มติดเมล็ด ก็ไปสังเกตดูเมล็ดที่เกิดมาเนี่ยว่า หน้าตามันเหมือนชาวบ้านเขาไหม แต่ถ้ามันออกมาแล้วหน้าตามันไม่เหมือนชาวบ้านเขา ไอ้ต้นนั้นเราก็ไม่เอาเหมือนกัน แสดงว่ามันกลายไป ส่วนมันจะกลายไปทางดีทางร้าย อันนี้ไม่ใช่หน้าที่เรา เพราะว่าขั้นตอนกระบวนการในการที่จะได้มาซึ่ง พันธุ์ข้าวใหม่เนี่ย มันมีรายละเอียดเยอะ อันนั้นก็เป็นบทบาทของ นักวิชาการทางด้านการปรับปรุงพันธุ์ข้าว แต่ถ้าเราดูแล้วโอ้มันดีจริงๆนะไอ้เนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เราอาจจะไป บอกกล่าว กับทาง สถานีวิจัยข้าวใกล้บ้านเรา และเข้ามาดูเพื่อเขาจะได้เก็บเอาไป เพื่อที่จะไปคัดเลือก จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะครับ ก็จะได้ข้าวพันธุ์ใหม่มา เฮ้ยนาแปลงเนี้ยพอเราเก็บเกี่ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเมล็ดพันธุ์เราจะเก็บรักษาอย่างดี อย่างนี้แม้เราได้เมล็ดพันธุ์ขยายมานะครับ เราก็จะยังคง ขยาย เราก็ยังคงพันธุ์แล้วก็ใช้อันเนี้ยปลูกมาได้นานแต่สำหรับคนที่ ไม่ได้ทำอย่างที่ผมว่า นะฮะนั้นถึงปีหนึ่งท่านก็ต้องไป นะฮะแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของเอกชน ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน หรือ เราก็อาจจะต้องติดต่อกับสถานีวิจัยข้าว เพื่อที่จะให้ได้พันธุ์ข้าวที่ มาตรฐาน นะฮะเพื่อเราไปปลูกแล้วมันจะได้คง พันธุ์โดยที่มีลักษณะความต้านทานโรคอะไรแมลงอะไรหรือปริมาณผลผลิตเราก็จะได้ตามนั้น ไม่ใช่ทำไปทำไปทำไปเก็บเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเสร็จเอาแบ่งเหลือมาหว่านหว่านไปเรื่อยแต่ยังไปเรียกชื่อพันธุ์ดั้งเดิมไม่ใช่ทางดั้งเดิมแล้ว มันกลายมันเปลี่ยนไป และนี่ก็คือหัวใจสำคัญของเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ
ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ในอินบ็อกซ์นะครับ
เฟสทริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสทริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร